ช่วงสนทนาศิริราช 360 องศาในวันนี้เป็นโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นกับเด็กเล็กครับผู้ชมยังจำหนูน้อย2คนนี้ได้ไหมครับน้องเคนมีแผลพุพองที่ตามลำตัวครับส่วนน้องฟ้าใสก็มีก้อนสีแดงๆคล้ายๆเลือดอยู่หลายก้อนตามลำตัวเหมือนกันนี่เป็นอาการโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นได้ไม่บ่อยนักกับเด็กเล็กนะครับแต่มีอีกหนึ่งอาการที่พบได้บ่อยกว่านั่นคือโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง3อาการนี้วิธีการดูแลรักษาสาเหตุของโรคก็แตกต่างกันวันนี้เรามีข้อมูลมาบอกคุณพ่อคุณแม่เพื่อจะรับมือกับอาการเหล่านี้ครับ3กลุ่มอาการของโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นกับเด็กนี้มักสร้างความกังวลใจให้กับผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นอย่างมากครับที่พบได้บ่อยมากที่สุดในช่วงระยะ10ปีที่ผ่านมานั้นคือโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังนั้นเป็นโรคผิวหนังชนิดอักเสบเรื้อรัง90%มีอาการของโรคนี้ก่อนอายุ5ปีนับว่าเป็นโรคที่เป็นปัญหากับเด็กหลายด้านทั้งเรื่องการเรียนเรื่องจิตใจและโรคนี้จะเป็นต่อเนื่องไปจนถึงวัยผู้ใหญ่ได้อีกด้วยครับ ทั้ง3กลุ่มอาการของโรคผิวหนังในเด็กก็เกิดขึ้นบ่อยและน้อยแตกต่างกันนะครับการรับมือและสาเหตุก็ย่อมที่จะมีความแตกต่างกันด้วยวันนี้เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องเราเชิญคุณหมอผู้เชี่ยวชาญโรคเด็กมาคุยกันโดยเฉพาะนะครับเป็นอาจารย์จากภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงรัตนาวลัยนิติยารมณ์สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคงจะต้องให้บอกแต่ละอาการของโรคนะฮะว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เกิดขึ้นมากน้อยแค่ไหนรักษายังไงนะครับเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจขึ้นนะครับเทียบกัน3โรคนี้อันไหนเกิดขึ้นบ่อยสุดน้อยสุดเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อโรคกลุ่มของโรคเด็กผีเสื้อซึ่งมีผิวหนังเปราะบางเนี่ยก็จะเป็นโรคที่พบได้น้อยนะถือว่าค่อนข้างน้อยมากทีเดียวค่ะในต่างประเทศเองเนี่ยก็พบได้น้อยเช่นเดียวกันกับในประเทศไทยนะคะซึ่งทำให้พอเวลามีเด็กที่เป็นโรคนี้เนี่ยทุกคนก็จะกังวล
ครับ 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 ครับผม ครับ อ๋อ
ตกใจแล้วก็ต้องรีบพามาพบแพทย์ค่ะ
ครับ แล้วเนื้องอกหลอดเลือด
เนื้องอกหลอดเลือดเนี่ยเป็นโรคที่จริงๆถือว่าพบได้บ่อยนะคะตามที่มีข้อมูลมาเนี่ยเด็กไทยหรือว่าต่างประเทศที่เป็นโรคนี้เนี่ยเด็ก100คนนะคะจะมีเด็กที่เป็นโรคนี้ประมาณ
ครับ อืม ครับ
5-10 คน
อ๋อเหรอฮะ
ซึ่งถือว่าพบได้บ่อยทีเดียวแต่แต่ละคนเนี่ยมีความรุนแรงมากน้อยแตกต่างกัน
ฮะ ครับ ร้อยละ5 ถึง 10นี่ถือว่ามากแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะถือว่าเยอะแต่
ครับ แต่ผื่นภูมิแพ้ผิวหนังแล้วฮะ
พบเยอะกว่านั้นอีกค่ะนะคะแล้วก็พบมากขึ้นเรื่อยๆเราเชื่อว่านะคะตอนนี้น่าจะประมาณ
เหรอฮะเท่าไหร่ครับ อ๋อ ครับ
10-20 คนของเด็กไทยที่เป็นโรคนี้ค่ะ
โอ้โห เป็นอีกเท่าหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
นะงั้นเราเริ่มจากพบน้อยๆก่อนแล้วกันนะฮะ เด็กผีเสื้อฟังดูก็ นึกภาพไม่ออกจะเป็นยังไงเหมือนปีกผีเสื้อหรือตรงไหนยังไงไปเทียบกับผีเสื้อนี่ตรงไหนเหมือนไปเหมือนผีเสื้อยังไง
เหมือนที่ความเปราะบางนะคะเนื่องจากว่าเด็กที่เป็นโรคนี้เนี่ยผิวเขาค่อนข้างอ่อนนะคะกระทบกระแทกอะไรเสียดสีอะไรก็จะเกิดเป็นตุ่มพอง
อ๋อเหรอฮะ อืม ครับ
เป็นแผลถลอกได้ง่ายเหมือนปลีกผีเสื้อที่โดนอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะฉีกขาดง่ายค่ะ
ครับ อ๋อ คำว่าเปราะบางเนี่ยไปสัมผัสเนี่ยหมายถึงว่าต้องขูดต้องขีดหรือว่าแค่โดนแค่ไปแตะก็เป็นตุ่มเป็นผื่นอะไรได้
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผิวคนเรา แค่เราเท้าศอกใช่ไหมคะก็จะไม่เป็นปัญหาแต่เด็กพวกนี้เนี่ย
ครับ ใช่อาจจะแดงๆหน่อยใช่ไหม
ด้วย กิจกรรมปกติธรรมดาก็สามารถที่จะเกิดการถลอกได้ง่าย
ฮะ เหรอฮะ
เช็ดตัวรุนแรงหน่อยก็ถลอกได้
ครับ
หรือแม้กระทั่งเด็กนะคะในคนที่เป็นเยอะหน่อยเนี่ยเวลาที่คลอดออกมาจากท้องแม่แค่เท้าเขาเสียดสีผิวมดลูกในท้องแม่เนี่ยคลอดออกมาก็มีรอยถลอกได้แล้ว
ครับ อ๋อ โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นสามารถเป็นได้ตั้งแต่เกิดเลยด้วยซ้ำ
ครับผมแต่พบไม่มากนัก
ค่ะ แต่พบไม่มาก
ทั้งไทยและต่างประเทศก็พบไม่มากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ครับแต่ว่าฟังดูอาการน่าจะรุนแรงนะฮะ
ขึ้นอยู่กับแต่ละคนบางคนเนี่ยเป็นน้อยนะคะกว่าจะรู้ตัวว่าตัวเองเป็นโตแล้วก็มีบางคนที่เป็นรุนแรงเนี่ยเกิดมามีอาการเลยก็มี
เหรอฮะ ครับ อ๋อเหรอฮะ อื
ค่ะเพราะฉะนั้น
ม
โรคแต่ละโรคก็มีความรุนแรงที่แตกต่างกันออกไปค่ะ
ครับผมสาเหตุจริงเกิดจากอะไรฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นจากพันธุกรรมนะคะที่ผิดปกติก่อน
ครับ อืม
ซึ่งมีผลต่อการสร้างเกราะป้องกันผิวนะคะ
ครับ
เกราะป้องกันผิวที่อ่อนแอเป็นเหตุให้เกิดแผลถลอกและตุ่มพอง
อืม ครับ
ค่ะ
คำว่าพันธุกรรมหมายถึงรับมาจากพ่อแม่
ใช่ค่ะซึ่ง
ใช่ไหมฮะ
บางชนิดนะคะเป็นการกลายพันธุ์ในตัวเด็กเองก็ได้คือคุณพ่อคุณแม่ปกติแต่ว่าลูกเนี่ยนะคะเกิดการกลายพันธุ์ในพันธุกรรมของตัวเองก็เลยเกิดเป็นโรค
อ้าวเหรอฮะ อ๋อ โอ้มีแบบนั้นด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะโรคหลายๆโรคเกิดแบบนี้ได้ค่ะ
อ๋อมากลายพันธุ์ตอนที่เกิดมาแล้วแล้วก็ค่อยๆโต
ตอนที่กำลังฟักตัวสร้างตัวอยู่เนี่ยแหละค่ะใช่ค่ะ
ตั้งแต่อยู่ในท้องเลยใช่ไหมฮะ อ๋อกลายพันธุ์ตอนนั้นเลยไม่ใช่ว่าคลอดมาโตแล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะ
ค่อยๆมาเปราะบางไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ค่ะ
อ๋ออาการที่ว่าเปราะบางมีตุ่มมีแผลถลอกแล้วถ้ารุนแรงที่สุดเนี่ยจะไปถึงขนาดไหนฮะ
รุนแรงที่สุดก็คือพอแผลถลอกเป็นมากขึ้นเรื่อยๆก็จะลงลึกมากขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ หมายถึงเป็นแผลลึกไปเรื่อยๆเลือดออกอะไรอย่างงี้เหรอ
เป็นแผลลึกแล้วก็อาจจะเสี่ยงต่อการใช่ค่ะเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้พอเป็นแผลก็มีโอกาสเกิดแผลเป็นจนกระทั่งเนี่ยข้ออาจจะติดรั้งมืออาจจะกลายเป็นเหมือนใส่ถุงมือตลอดเวลาไม่สามารถเหยียดนิ้วได้
ครับ อืม โอ้ โอ
ก็มีนะคะหรือบางคนเป็นข้างใน
้ ฮะ เป็นไงฮะ
จนกระทั่งลำไส้นะคะหลอดอาหารตีบตันกินอาหารเองไม่ได้ก็มีค่ะ
โอ้โฮ ไม่ใช่เป็นแค่ผิวภายนอกแล้ว
คือเป็นจากที่ผิวเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าในหลอดอาหารของเราก็จะมีลักษณะของเนื้อเยื่อที่คล้ายผิวเหมือนกันทำให้เกิดแผลถลอกข้างในได้เช่นเดียวกัน
ครับ อื ม โอ้โฮแล้วเราจะถึงชีวิตไหมครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าคนที่เป็นไม่เยอะเนี่ยนะคะสามารถมีชีวิตประจำวันใกล้เคียงกับเด็กปกติได้แต่ถ้าในรายที่เป็นรุนแรงเนี่ยก็อาจจะต้องดูแลผิวอย่างดีเกิดการติดเชื้อเกิดแผลได้ง่าย
ครับ อืม ครับ อืม แล้วที่บอกอวัยวะเนื้อเยื่อภายในที่จะมีโอกาสเป็นถึงขั้นไป ตีบตันไปทำให้อวัยวะมันทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้ดูแลได้ไหมฮะ
ก็เราก็รักษาตามอาการนะคะถ้าสมมุติว่ามีหลอดอาหารตีบก็สามารถปรึกษาคุณหมอระบบทางเดินอาหารช่วยขยายนะคะตำแหน่งที่ตีบนั้นได้ถ้าเขาไม่สามารถรับประทานได้เองทางปาก
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ก็สามารถที่จะเจาะนะคะทางหน้าท้องเพื่อให้อาหารทางหน้าท้องได้
ครับผมเมื่อเราดูเราจะแบ่งกลุ่มประเภทของอาการเด็กผีเสื้อเนี่ยได้กี่ระดับฮะแล้วมีระดับอะไรบ้างครับ
ในทางการแพทย์เนี่ยเราแบ่งตามความลึก
ครับ
ของความถลอกที่เป็นนะคะแต่ระดับความลึกที่แตกต่างกันเนี่ยก็มีอาการที่แตกต่างกันในแต่ระดับด้วยเพราะฉะนั้นการจะบอกระดับที่ชัดเจนอาจจะค่อนข้างยากแต่ต้องดูที่อาการว่าเขาเกิดถลอกมากน้อยแค่ไหนความรุนแรงเป็นยังไงแต่ความเสี่ยงที่สำคัญก็คือเวลาผิวเราเกิดแผลบ่อยๆเนี่ย
ครับ อืม ครับ อ๋อฮะ ครับ ครับ
ก็จะมีโอกาสที่จะกลายเป็น
อืม
มะเร็งผิวหนัง
โอ้โฮ
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างนั้นได้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องติดตามเด็กกลุ่มนี้ไปตลอดชีวิตค่ะ
โอ้โฮ ครับ โอ้โฮผมฟังดูระดับความรุนแรงและความกว้างของการที่จะรุนแรงนี่มันค่อนข้างกว้างมาก
ใช่ค่ะ
เป็นนิดหน่อยจนถึงเป็นรุนแรงขนาด
เป็นรุนแรงมาก
อวัยวะภายในเนื้อเยื่อนี่การรักษาทำไงครับในแต่ละกลุ่มเราดูแลยังไงครับ
การรักษาเนี่ยโดยส่วนใหญ่ในประเทศไทยก็คือการรักษาตามอาการนะคะ
ครับ ครับผม
มีตุ่มพองเราก็จะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในการสอนเจาะตุ่มน้ำนะ
ครับ
ป้องกันการเกิดแผลถลอกติดเชื้อ
อืม
ถ้ามีการติดเชื้อก็รับประทานนะคะ
ครับ
ยาฆ่าเชื้อหรือว่าถ้าติดเชื้อเยอะต้องนอนโรงพยาบาลก็ต้องฉีดยาเข้าทางหลอดเลือดนะ
ครับ อืมงั้นก็ต้องดูเป็นแต่ละรายตามอาการ
เป็นแต่ละรายไปค่ะแต่ในต่างประเทศอาจจะมีวิวัฒนาการที่เยอะกว่าเราเขาอาจจะมีการเรารู้ว่าเกราะป้องกันผิวเขาแย่ลงเราก็เติมสารที่เป็นเกราะป้องกันผิวที่แย่เนี่ยเข้าไปในผิวก็จะช่วยได้
อืม ครับ ครับ อ๋อ คำว่าเติมสารเข้าไปเนี่ยเพิ่มเกราะป้องกันใช่ไหมครับเติมไปที่ไหนยาหรือว่าเป็นอาหารหรือที่ไหน็
ค่ะ เป นยาที่ใช้การฉีดเข้าไปใช่ในแต่ละตำแหน่งที่มีแผลเยอะๆค่ะซึ่งจะทำในบางประเทศเท่านั้น
เป็นฉีดนะครับอืม อ๋อ เหรอครับบ้านเรามีหรือยังครับ
ค่ะ ยังไม่มีค่ะ
ยังด้วยนะครับ
ใช่
ครับ
ค่ะ
อ้าวนี่คือโรคแรกนะครับเจอได้น้อยความรุนแรงก็มีได้น้อยจนถึงมากมากก็มีโอกาสเสียชีวิตได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับโรคเด็กผีเสื้อมาที่โรคที่2นะฮะเนื้องอกหลอดเลือด
ค่ะ
ฟังดูผมก็นึกภาพไม่ออกนะหลอดเลือดก็เล็กมากแล้วไปเป็นเนื้องอกไปอยู่ตรงไหนเห็นภาพอะไรแบบนี้แต่ก็ยังนึกไม่ออกนะฮะ
ค่ะ
จะเป็นไงฮะเนื้องอกหลอดเลือด
เนื้องอกหลอดเลือดเนี่ยส่วนใหญ่เด็กที่เป็นโรคนี้นะคะตอนแรกเกิดจะไม่ค่อยมีอาการคือไม่เห็นร่องรอยอะไรเลยหรืออาจจะเห็นจุดแดงเล็กๆแต่พอโตขึ้นหน่อยสักอายุภายใน4สัปดาห์ถึงภายใน6เดือนแรก
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ก้อนจะโตเร็วกลายเป็น
ไปอยู่ตรงไหนก้อนตรงไหนฮะ
อยู่ที่ไหนของร่างกายก็ได
อ๋อเหร้อฮะ
อยู่ที่ผิวหรือในอวัยวะภายในร่างกายก็ได้
อืม ครับ
ซึ่งถ้าเป็นที่ผิวเราเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมคะก็จะเห็น
ครับ จะยังไงปูดออกมาไหม
เป็น ถ้าคนเป็นน้อยๆอาจจะเป็นก้อนแดงๆนะคะนูนบ้างราบบ้างก็เจอได้แต่พออยู่ในระยะที่ก้อนโตก็อาจจะเป็นก้อนที่โตใหญ่เห็นชัด
ครับ อืม สักขนาดไหนฮะ
แล้วแต่คนเลยค่ะ บางคนเนี่ยก็จะเป็นก้อนกระจายกระจายตามตัว บางคนเป็นปื้นครึ่งซีกของหน้าก็มีค่ะ
อืม เหรอ สีแดงๆหรือดำฮะ
สีแดงค่ะ
สีแดง
ช่วงแรกจะแดงค่อนข้างแดงจัด หลังจากนั้นก็อาจจะแดงคล้ำๆแดงม่วงๆแล้วแต่ระยะของโรค
ครับ อืม
ของน้องฟ้าใสเนี่ยถือว่าเป็นโรคเนื้องอกหลอดเลือดที่มีปริมาณของเนื้องอกเนี่ยนะคะค่อนข้างเยอะหน่อยแต่ไม่มีในอวัยวะภายในเพราะฉะนั้นก็จะมีผลแค่เรื่องของความสวยงามเป็นหลัก
ครับ ครับ อ๋อ ครับผม
นะคะแต่ไม่ได้อันตรายถึงแก่ชีวิตหรือมีอันตรายต่อร่างกายอะไร
อืมที่ถ้าอีกแบบหนึ่งเป็นอวัยวะภายใน
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างฮะ
ในบางคนที่เป็นค่อนข้างเยอะเนี่ยนะคะอาจจะมีความผิดปกติของอวัยวะภายในร่วมด้วยเช่นบางคนมีเนื้องอกในตับ
ครับ อืม ครับ
นะคะบางคนเนี่ยมีปานแดงเนื้องอกเนี่ยที่หน้าขนาดใหญ่
ครับ
อาจจะมีเรื่องของสมองที่ผิดปกติมีหัวใจที่ผิดปกติเพราะฉะนั้นเราต้องดูเป็นรายๆไปค่ะ
อ๋อ ครับผมจะถึงขั้นรุนแรงถึงเสียชีวิตไหมฮะ
ถ้าเป็นแค่เนื้องอกหลอดเลือดอย่างเดียวโดยที่ไม่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ
ครับ
เป็นโรคที่หายได้เอง เด็กที่เป็นโรคนี้ประมาณ 80-90% ไม่ต้องรักษาค่ะ
อืม ครับ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่า
ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าที่ผิวหนังก็ตาม
ถ้าเป็นที่ผิวหนังส่วนใหญ่นะคะโดยที่อยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้มีผลกระทบต่อความสวยงามหรือปิดตาปิดปาก
อ๋อ ครับ อืม
ปิดช่องหูทำให้ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้มีแผลแตกไม่มีเลือดออกพวกเนี้ยไม่ต้องรักษาเลยก็ได้
ครับ อืม เหรอฮะ
หายเองค่ะ
ในอายุเท่าไหร่ครับหายเอง
ประมาณ 10% ต่อปีอะค่ะมันจะโตเยอะที่สุดภายใน
ครับ
6 เดือนถึงขวบปีแรก หลังจากนั้นเนี่ยจะค่อยๆยุบได้
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ที่ 5 ขวบก็จะยุบได้ประมาณ 50% 7 ขวบ
ครับ
70% อย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่รักษาเลยก็ได้ในตำแหน่งที่ไม่จำเป็นต้องรักษา
อืม ก็ได้ ครับแต่ทีนี้ถ้าไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
ไปอยู่ในตำแหน่งที่มันทั้งเรื่องความสวยงามหรือว่าอันตรายต่อร่างกายเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำยังไงฮะ
ก็ เราคงต้องดูว่าข้อบ่งชี้ในการรักษามีอะไรใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าอยู่ที่ตาสิ่งที่เรากังวลก็คือปิดตาแล้วเด็กตาข้างนั้นจะมองไม่เห็นงั้นการรักษาส่วนใหญ่เนี่ยนะคะจะเป็นการรักษาโดยการรับประทานยานะคะจะเป็นวิธีการที่เราเลือกใช้บ่อยที่สุดนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม เป็นยาอะไรฮะ
ยาที่ใช้เนี่ยจะมี2กลุ่มที่ใช้หลักๆในปัจจุบันตัวหนึ่งคือเป็นยาสเตียรอยด์เราอาจจะเคยได้ยินสารสเตียรอยด์
ครับ ครับ อืม ฮะ
นักกีฬาเอาไปโดปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่สเตียรอยด์เนี่ยมีข้อดีมากมายแต่ข้อเสียก็เยอะแต่ในรายที่จำเป็นต้องรักษาเราก็ต้องให้นะคะ
อาใช่ฮะ อืม ครับ อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยนะคะซึ่งน้องฟ้าใสก็ได้รับมาจากโรงพยาบาลที่เขาไปรักษาอยู่เป็นยากลุ่มโรคหัวใจนะคะที่ผู้ใหญ่ก็ใช้กัน
ครับ อืม ฮะ
ชื่อยาเนี่ยคือยาโพรพาโนลอลถ้าคนที่เป็นไมเกรนเป็นโรคไทรอยด์เป็นโรคความดันสูงเนี่ยในผู้ใหญ่หรือในเด็กเราก็ใช้ยาตัวนี้แต่
ครับ อืม ครับ
เพิ่นว่าเรายังไม่รู้นะคะว่ายาตัวนี้มีประโยชน์ในแง่การรักษาโรคนี้อย่างแน่นอนยังไง แต่เรารู้ว่าเราให้แล้วก้อนยุบได้
ครับ อ๋อเหรอฮะแต่ไปยุบได้เพราะอะไรอันนี้
นะคะ ยังไม่รู้ชัดเจนค่ะ
เหรอฮะ อ๋อแล้วมันจะมีผลข้างเคียงอะไรกับเด็กซึ่งน่าจะเป็นเด็กเล็กใช่ไหมฮะที่ได้รับยานี้
ส่วนใหญ่ใช่ส่วนถ้าจะรักษาเนี่ยก็มักจะรักษาภายใน 6 เดือนแรกของชีวิตอยู่แล้วนะคะ
ครับ อืม
ผลข้างเคียงที่เรากังวลที่สุดก็คือจะทำให้มีเรื่องของน้ำตาลต่ำในร่างกายเหมือนเวลาที่เราหิวมากๆใช่ไหมคะเราจะถ้าเป็นผู้ใหญ่จะบอกได้ว่าเราหน้ามืดใจสั่นมือสั่นแต่เด็กเขาบอกเราไม่ได้เพราะฉะนั้น
ครับ ครับ โหย อา ฮะ ครับ
อันนี้เป็นผลข้างเคียงที่เราต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่าต้องเฝ้าระวังอาการอะไรบ้างอย่าปล่อยให้ลูกหิวนานนะคะหรือถ้าเด็กที่เป็นโรคหอบหืดการรับประทานยากลุ่มโพพาโนรอลนี้เนี่ยก็จะทำให้
อืม ครับ อืม ครับ อืม
หลอดลมตีบอาการหอบกำเริบขึ้นมาได้
ครับ
มันก็ต้องพยายามก่อนที่จะให้การรักษาไม่แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ซื้อยารับประทานเอง
อือฮึ ครับ
ถ้ารู้ว่าลูกมีปัญหาพามาพบแพทย์ดีกว่านะคะ
อืม ครับผมฟังดูเหมือนจะไม่น่ากลัวมากคือถ้าเป็นผิวภายนอกแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการมองเห็นหรือการได้ยิน
ใช่ค่ะ
หรือความสวยงามต่างๆหายเองได้ถ้าเป็นก็ยังมียารับประทานได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะหายขาดได้ทั้งหมดไหมฮะไม่ว่าจะเป็นตรงไหนก็ตามสำหรับโรคนี้
โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาหายถ้าเป็นก้อนใหญ่ใช่ไหมคะเขาจะฝ่อลงได้แต่อาจจะเหลือเป็นเหมือนติ่งเนื้อห้อยๆอยู่ก็มีแต่ถ้าเป็นปานราบๆเนี่ยก็เหลือแค่รอยแดงจางๆหรือ
ครับ อืม อ๋อ ครับ อืม
หายใกล้หมดนะใกล้ปกติค่ะ
ครับ แล้วที่เป็นภายในอวัยวะต่างๆภายในก็จะยุบเองหายเองไหมฮะ
ค่ะ บางคนเนี่ยคือด้วยตัวโรคเขายุบเองได้อยู่แล้วแต่เราใช้ยาเนี่ยไปช่วยหนึ่งคือไม่ให้มันโตมากหรือสองคือยุบลงให้เร็วขึ้นกว่าเดิม
ครับผม อืม ครับ ครับอ้าวแต่ถ้ามีลูกที่เป็นโรคแบบนี้พอฟังเนื้องอกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยสบายใจ
ค่ะ
นะฮะดูแลยังไงดีครับ
ค่ะโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษค่ะคำถามจากคุณพ่อคุณแม่ที่มักจะถามเสมอคือลูกล้มแล้วเลือดจะแตกทะลักออกมาหรือเปล่าหรือจะมีปัญหาไหมฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ได้มีปัญหารุนแรงอะไรค่ะดูแลลูกเหมือนเด็กปกติถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีปัญหาอะไรแต่เราต้องทราบว่าถ้าเมื่อไหร่ปานหรือเนื้องอกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่น่ากังวลอย่างที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ควรจะพามาพบแพทย์ค่ะค่ะ
เหรอฮะ เออใช่ฮะเป็นก้อนอะไร ฮะ ครับ อืม ฮะ อืม ครับ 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 ก็สบายใจไปอีกต่อหนึ่งทีนี้มาถึงอีกโรคหนึ่งสุดท้ายที่บอกว่าเป็นกันเยอะที่สุดนะฮะผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟังดูมีทั้งผื่นทั้งภูมิแพ้พอฟังภูมิแพ้เหมือนกับแพ้อากาศแพ้นู่นแพ้นี่หรือเปล่า
ค่ะ
จริงๆแล้วเป็นยังไงฮะผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง
โรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรังนะคะที่เรื้อรังใช่ค่ะต้องเน้นคำนี้เพราะว่าพ่อแม่ส่วนใหญ่เวลามาหาก็จะ
ครับอ๋อแต่เรื้อรังนะฮะ ครับ อืม
เมื่อไหร่ลูกจะหายอยากให้หายในครั้งนี้เลยได้ไหมโรคผื่นภูมิ
อ่า ครับ ใจร้อนนิดนึงนะฮะ
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ทุกคนก็อยากให้ลูกตัวเองไม่เป็นโรคไม่มีอาการอะไรเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
โรคนี้เนี่ยเป็นโรคที่อย่างที่กล่าวแล้วว่าเรื้อรังเขาก็จะมีผิวหนังอักเสบ
ครับ อืม
มีผิวแห้งมีอาการคันนะคะซึ่งบางคนเนี่ยคันมากจนกระทบชีวิตเขาอะนอน
ครับ อืม
ไม่หลับไม่สนิทเพราะว่าต้องเกาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อ
ซึ่งพวกนี้เนี่ยจะเป็นหายหายนะคะ
อ๋อเหรอฮะ
อยู่หลายปี
หลายปีด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่หลายหลายวันหลายเดือน
หลายปี
หลายปีแต่ที่บอกว่าเป็นผื่นคันอะไรต่างๆจะเป็นเยอะขนาดไหนเป็นทั้งตัวไหมฮะหรือเป็นเพียงบางจุดเท่านั้นฮะ
ค่ะ ในเด็กที่เป็นน้อยๆเนี่ยนะคะอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมาก
ครับ ครับ
ผื่นก็จะอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัยอะค่ะในเด็กเล็กเด็กทารกก็จะอยู่ตามแก้มตามศอกตามเข่าในขณะที่เด็กโตจะอยู่ตามซอกพับ
อืม ครับ อืม ครับ
นะคะซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ในรายที่เป็นรุนแรงมากอาจจะเป็นทั้งตัวโดยที่ไม่มีผิวดีเลยก็มี
อืม ครับ
แต่ชื่อขึ้นว่าโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนัง
ฮะ
พ่อแม่ส่วนใหญ่จะมาถามว่าแล้วลูกแพ้อะไรอ่ะก็ชื่อว่าภูมิแพ้นี่
ครับ อืม
เด็กนะคะส่วนหนึ่งเลยไม่ได้แพ้อะไรเลยเป็นจากผิวของเขาเองเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ครับ
ที่มีเกราะป้องกันผิวที่ผิดปกติจากผิวที่แห้ง
อ๋อ
ก็จะระคายเคืองจากอากาศร้อนเหงื่อนะคะสารเคมีที่มาสัมผัสผิวแล้วทำให้เกิดผื่นในเด็กเล็กพ่อแม่มักจะมาถามว่าลูกแพ้นมไหมเห็นผื่นอะไรก็แพ้นมตลอดเลยต้องเปลี่ยนนมและเป็นเรื่องแรกซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กที่เป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังที่เป็นไม่เยอะเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพ้อาหารอะไรเลย
ครับ อืมฮะ ครับ ครับ ครับ
นะคะเกิดจากผิวของเขาเองได้เลย
อ๋อ
ค่ะ
สาเหตุจริงเกิดจากอะไรฮะมีไหมฮะกรรมพันธุ์เหมือนกับอันแรกไหมฮะ
ก็มีหลายส่วนนะคะจากพันธุกรรมก็มีส่วนได้
เหรอฮะ ครับ อืม
คุณพ่อคุณแม่ที่มีโรคภูมิแพ้ในตัวทั้งคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วเนี่ยลูกก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคกลุ่มภูมิแพ้สูงกว่า
ครับ
คนที่พ่อแม่ไม่มีโรคภูมิแพ้อยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดจากอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าผิวเขาเนี่ยที่แห้งแล้วก็ผิดปกติง่ายเพราะฉะนั้น
อืม ครับ อืม
ก็จะรับสารเคมีรับสารระคายเคือง
ครับ
จากปัจจัยทั้งหลายเนี่ยง่ายขึ้นกว่าเด็กที่ผิวปกติก็จะเกิดอาการรวมทั้งผิวที่แห้งเนี่ยนะคะมันมีสารเคลือบผิวอะค่ะน้อยกว่าเด็กคนอื่นผิวถึงแห้งพ่อแม่บางคนจะบอกว่าทำไมผิวลูกเหมือนหนังไก่เลยเพราะว่าผิวเขาสากคลำแล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ อืม
เหมือนคลำผิวที่ไก่ที่ถอนขนเนี่ยค่ะนะคะเป็นตะปุ่มตะป่ำไปหมดเลยซึ่งเป็นลักษณะของผิวที่เจอในเด็กที่เป็นโรคนี้ได้อยู่แล้ว
ครับ มันจะ อืม ครับเพราะฉะนั้นมีทั้งพันธุกรรมหรือว่าจะเกิดมาคือเป็นมาตั้งแต่เกิดพร้อมกับนู่น
ค่ะ ของเขาเองใช่
ครับเด็กที่มีอาการของ3กลุ่มโรคนี้นะฮะโรคเกี่ยวกับผิวหนังของเด็กเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเขาไปมีลูกหรือมีหลานต่อไปเนี่ยความเสี่ยงมันจะมากแค่ไหนหรือจะมีโอกาสเป็นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ถ้าเป็นโรคเด็กผีเสื้อถ้าคนนั้นเป็นนะคะก็ต้องขึ้นอยู่ว่าเขาเป็นชนิดไหนและพันธุกรรมที่เป็นต้นตอเนี่ยมันเป็นยีนเด่นหรือยีนด้อยนะคะซึ่งมันก็จะมีผลต่อการถ่ายทอดพันธุกรรมเนี่ยไปก่ออาการในลูกนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคเนื้องอกหลอดเลือดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีผลนะพ่อแม่เป็นก็ไม่จำเป็นว่าลูกจะต้องเป็นค่ะส่วนโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังก็อย่างที่บอกไปว่าขึ้นอยู่กับ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม อ๋อ ครับ อือฮึ
ทั้งพันธุกรรมแล้วก็สิ่งแวดล้อมและขึ้นอยู่กับคุณพ่อด้วยนะงั้นเวลาจะเลือกแฟนก็ต้องเลือกด้วยใช่ไหมคะว่า
ครับ <laughs> พาไปตรวจร่างกายก่อน
มีหรือเปล่า
หรือต้องสืบไปถึงรุ่นไหนไม่รู้ฮะ
ตระกูลไหมไม่ต้องค่ะแค่เฉพาะรุ่นเดียวกันก็พอ
เหรอ เฉพาะรุ่นก็พออันนี้สามารถตรวจได้จากการตรวจร่างกายไหมหรือต้องสังเกตยังไง
ค่ะ คืออยู่ที่อาการก็พอละค่ะเพราะว่าหอบหืดก็จะแสดงอาการอยู่แล้ว
เหรอฮะ ครับ
แพ้อากาศก็จะแสดงอาการอยู่แล้วผื่นภูมิแพ้ผิวหนังแล้วก็เห็นได้จากผิวค่ะ
อืม ครับอืมมาถึงผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ย หายได้ หายขาดได้ไหมฮะเมื่อโตขึ้น
หายขาดได้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อเป็นส่วนใหญ่ด้วยที่บอกว่าอาจจะนานหน่อยหลายปีใจเย็นๆแต่หายขาดได้เป็นส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยการทำอะไรฮะที่จะหายขาดได้
หายเองค่ะก็คือเราก็ประคับประคองรักษาไปตามอาการนะคะ
อ้าวเหรอครับ ครับ อืม
จนถึงจุดหนึ่งนะคะ
ครับ
โดยส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ 70-90% ของเด็กที่เป็นโรคนี้หายขาดที่
ครับ
10 ขวบ
10ขวบนะฮะ
ถึงบอกว่าหลายปีค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ 10ปีนะฮะ
ค่ะแต่เด็กบางคนก็โตขึ้นจะดีขึ้นเรื่อยๆบางคนสัก5
<laughs> อดทนหน่อย ครับ
ขวบเนี่ยก็แทบไม่ค่อยมีผื่นและเหลือผิวแห้งเหลืออาการคันนิดๆหน่อยๆก็ได้
อืม ครับอันนี้ส่วนใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาดูส่วนน้อยบ้างส่วนน้อยที่จะไม่หายขาดเอง
ประมาณ 10% ที่เป็นจนโตก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆก็มีผื่นคันซ้ำๆใช่ค่ะ
จะเป็นยังไงครับ ตลอดชีวิตไหมฮะ เหรอฮะ
แล้วบางคนเนี่ยตอนเด็กไม่เป็น
ครับ
มาเป็นตอนโตแล้วก็มี
อ้าว ก็มีเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นตอนโตนี่ จะเป็นเยอะกว่าตอนเด็กไหมฮะหรือแตกต่างไหม
แล้วแต่คนค่ะบางคนก็เป็นน้อยบางคนก็เป็นเยอะ
เหรอฮะ อ๋อบอกไม่ได้เลย
ใช่ค่ะไม่มีอะไรทำนายได้ชัดเจนค่ะ
เหรอฮะ โอ้ฟังดูเป็นกลุ่มอาการทั้งหมดเลยนะครับก็จะมีความรุนแรงลักษณะอาการการดูแลแตกต่างกันเลย
ค่ะ
เฉพาะบุคคล
คือความรุนแรงแตกต่างกันแต่พื้นฐานในการดูแลเนี่ย
ครับ
นะคะ ไม่ได้ต่างกันมาก
ครับ
ถ้าโดยพื้นฐานส่วนใหญ่คือต้องดูแลผิวให้ดีเรารู้ว่าผิวเขาแห้งผิวเขาระคายเคืองง่ายก็ต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นไม่ให้ผิวแห้ง
ครับ ครับ อืม ครับ
อาบน้ำร้อนจัดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือปัจจัยกระตุ้นเช่นน้ำหอมอากาศที่ร้อนเหงื่อที่ออกเด็กไทยร้อยละร้อยอะค่ะเวลาเหงื่อออกที่เป็นโรคนี้นะเกาคันคะเยอและยิ่งเกามันก็จะยิ่งเห่องั้นถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยกระตุ้นในลูกเรา
อื ม อ๋อ ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ก็พยายามเลี่ยง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่แพ้อันนี้มาขี้แพ้แล้วว่าแพ้อะไรดีพ่อแม่หลายคนก็จะต้องรู้ให้ได้เลยว่าลูกฉันแพ้อะไรไม่งั้นไม่สบายใจ
อืม ครับ นั่นเลยฮะ บอกมานะ1 2 3 4ฉันจะได้เลี่ยงอะไรเงี้ยนะ
ใช่หรือต้องเจาะเลือดให้ลูกหน่อยซิ
ครับ
สะกิดผิวหน่อยจะได้รู้ว่าเป็นอะไรซึ่งจริงๆแล้วการทดสอบเหล่านี้ค่ะเป็นตัวช่วยอย่างหนึ่งแต่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำในทุกราย
เออ ครับ อืม อ้าวเหรอฮะ
ค่ะ
นึกว่าดีซะอีกก็ตรวจวิธีไหนก็ตามเจาะเลือดก็ได้หรือว่าจะทดสอบไงก็ได้ให้รู้ว่าลูกแพ้อะไร
มันมีข้อจำกัดบ้างเหมือนกันนะคะอย่างเช่นการสะกิดผิวใช่ไหมคะการทำในเด็กเล็กๆความเชื่อถือได้ก็น้อยแต่การสะกิดผิวหรือการเจาะเลือดไม่ได้บอกว่าแพ้แต่บอกว่าลูกคุณน่ะมีปฏิกิริยาต่อสารเหล่านั้นแต่แพ้หรือไม่แพ้เราต้องมาดูที่อาการของเขาอีกทีหนึ่ง
เหรอฮะทำไมครับ อืม อืม ครับ อืม คำว่ามีปฏิกิริยากับการแพ้หรือไม่แพ้สารนั้นต่างกันยังไงฮะ
ค่ะเหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าเจาะเลือดไปจะมีหลายคนบอกว่าเจาะเลือดแล้วลูกแพ้นมวัว
ครับ อืม
แต่จริงๆลูกเรากินมาตลอดเลย
ครับ
กินไม่กินผื่นก็เห่ออยู่ดีหรือว่าเลี่ยงไปผื่นก็ยังเยอะอยู่ดี
อืม ครับ
อย่างนี้ค่ะเราก็จะถือว่าเขามีปฏิกิริยาแต่ไม่ได้เกิดอาการแพ้นะคะ
อืม โอ้ยฟังดูอาจจะยิ่งงงไปใหญ่อ้าวแล้วทำไงดีควรตรวจไหมตรวจว่าแพ้อะไรไม่แพ้อะไรหรือเจาะเลือดไหมสะกิดผิวไปตรวจไหมงั้นควรทำยังไงดีฮะ
ค่ะโดยปกติแล้วเนี่ยแพทย์ที่ดูแลจะเป็นคนนะคะ
ครับ
พิจารณาว่า
อืม
ระดับความรุนแรงหรืออาการของน้องที่เป็นเนี่ย
ครับ
จำเป็นจะต้องตรวจหรือยังนะคะแต่หลายๆครั้งก็จะพบว่าความต้องการของคุณพ่อคุณแม่ใช่ค่ะเป็นคนผลักดันให้หมอตรวจฉะนั้นก็จะเห็นว่าเป็นพาณิชย์เยอะมากนะคะที่ในปัจจุบันโรงพยาบาลคลินิกทั้งหลายก็พยายามที่จะตรวจสิ่งเหล่านี้เพื่อให้สมตามความต้องการของคุณพ่อคุณแม่
ครับ ขอตรวจเถอะใช่ไหมฮะ <laughs> ครับ อืม อื ม ครับ <laughs> เรียกง่ายๆเสียตังค์ฟรีไหมฮะ
คือจะว่าฟรีก็คงไม่ค่ะมันก็มีประโยชน์บ้างเพียงแต่ว่ามันอาจจะเกินความจำเป็น
เหรอฮะ อ๋อ ไม่คุ้มเงินที่เสียไปไหมอาจจะ
ถ้าพ่อแม่บางคนเนาะถ้าไม่ตรวจ
<laughs> ยินดีเสียใช่ไหมเออ
ใช่เขายอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราอาจจะแปลผลเกินกว่าความเป็นจริงที่ควรที่จะต้องทำค่ะ
ครับอืม ครับอ้าวว่าคุณแม่ใจเย็นๆตั้งสติก่อน
ค่ะ
ให้คุณหมอแนะนำอย่างเมื่อกี้จริงๆก็แนะนำมาหลายข้อแล้วนะแต่ถ้าโดยรวมครับลูกเป็นโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังมาหาคุณหมอคุณหมอจะแนะนำว่ายังไงดีฮะวิธีปฏิบัติตัวเอาของพ่อแม่นะฮะทำไงดีฮะ
ค่ะ อย่างแรกคือพ่อแม่อย่าตกใจเกินไป
อ้าวหนึ่งอย่าตกใจเกินไปฮะ
นะคะ ต้องรับฟังไว้ว่าโรคนี้คือโรคเรื้อรังเพราะฉะนั้นไม่มีหมอคนไหนรักษาให้หายขาดได้
ครับ อืม
ในขณะนี้อันนี้เป็นสิ่งที่จะบอกพ่อแม่เสมอ
ครับ ครับ
เพราะว่าทุกคนหวังว่าให้ลูกหายเลยอยากให้เขาไม่เป็นอีกเนี่ยค่ะ
ครับ ก็สงสารลูกนะครับ
ใช่ค่ะอย่างที่3ก็คือต้องดูแลผิวนะคะเพื่อให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ
ครับ อืม
ไม่ แห้งหรือว่าการเกานะคะพยายามหลีกเลี่ยงการเกานะคะยาที่ใช้หลักเนี่ยเป็นยากลุ่มรักษาการอักเสบโดยเฉพาะยาสเตียรอยด์เมื่อกี้เราได้ยินสเตียรอยด์ชนิดรับประทานในเด็กที่เป็นโรคเนื้องอกหลอดเลือดแต่โรคนี้เนี่ยเราจะใช้สเตียรอยด์ชนิดทานะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
ซึ่งในหลายๆคนเนี่ยจะกลัวสเตียรอยด์มากอันนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่พ่อแม่ที่กังวลหรือห่วงลูกมากเกินไป
ครับ อืม
ก็จะไม่อยากให้ลูกทายาพอไม่ยอมทายาผื่นก็เห่อหรือกำเริบฉะนั้นทำตามที่เราหรือแพทย์ที่ดูแลแนะนำเนี่ยก็จะทำให้ลูกเนี่ยควบคุมอาการของโรคได้
ครับ ครับ
แต่ต่อให้คุณดูแลดีแค่ไหนก็ตาม เรื้อรังค่ะนั้นมันก็จะเป็นหายๆ
อืม ฮะ
ค่ะ
ฟังดูถ้าบอกว่าตามระดับความน่ากังวลของคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองฮะสามโรคนี้อันไหนน่ากังวลมากที่สุดไล่เรียงลงไปจะเป็นไงฮะ
ความน่ากังวลในแง่ของมีผลกระทบต่อชีวิตที่รุนแรงเนี่ย
ครับ
โรคเด็กผีเสื้อคงเป็นโรคที่น่ากังวลในแง่นั้น
ครับ
แต่ถ้าในเด็กที่ชีวิตประจำวันเหมือนเด็กคนอื่นเขาไปโรงเรียนเขาไปเรียนพิเศษเขาไปว่ายน้ำโรคภูมิแพ้ผิวหนังผื่นภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ยเป็นโรคที่มีผลกระทบต่อชีวิตมากทีเดียวเพราะว่านั่งเรียนก็คันเกาเวลานอนก็นอนหลับไม่สนิทอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วการทำกิจกรรมบางอย่างเช่นออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกมากๆก็กระตุ้นโรคของเขาได้
อืม อื ม ครับ เออ ครับ อืม
ฉะนั้นความน่ากังวลคงขึ้นอยู่กับความรุนแรงของโรคที่เป็น
ครับ
และโรคนั้นมีผลกระทบกับชีวิตเขามากแค่ไหน
ครับ แต่ถ้าให้แนะนำโดยรวมนะฮะสำหรับ3กลุ่มอาการในโรคนี้ อยากแนะนำว่ายังไงดีฮะ
อย่างที่บอกค่ะ 1 คือถ้าเรารู้ว่าลูกเป็นโรคพามาพบแพทย์นะคะแล้วก็รักษาตามคำแนะนำนะคะ
ครับ
ในโรคที่ต้องมีการดูแลจำเพาะก็อยากให้ดูแลอย่างเคร่งครัดนิดนึงในโรคที่มีความจำเป็นแต่ถ้าโรคไหนที่ไม่มีความน่ากังวล
ครับ ครับ ครับ
ก็อย่าวิตกจนเกินไป
จนเกินไป
ใช่ค่ะ
ครับคือฟังแล้วผมคิดว่าพ่อแม่ผู้ปกครองคงจะคลายกังวลไปได้มากนะครับเพราะบางครั้งความกังวลที่เรามีนั่นแหละมันอาจจะนำไปสู่ความเครียดมากขึ้นแล้วก็ทำอะไรที่เกินความจำเป็นก็เป็นไปได้แต่ถ้าไหนคุณหมอแนะนำให้ทำก็ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับให้ข้อมูลเป็นประโยชน์มากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่คือศิริราช360องศาในวันนี้นะครับส่วนตอนหน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันติดตามนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ